มีคนถามว่าปี 41 กับตอนนี้
ครับ
มันอันไหนแย่กว่ากันเพราะว่าพี่อยู่ทั้งสองเวลา
ครับ วิกฤตครับ
เวลา 4041 เนี่ยมันเป็น เรื่องของค่าเงินบาทที่มันลงแล้วก็แบงก์อยู่ดีๆก็ปิดเหมือนคนกำลัง
ครับ
หลับแล้วอยู่ดีๆตื่นมามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเขามีคนมีเงินเยอะนะตอนนั้นก็คือคนก็เอาเงินมาเคลียร์ได้เยอะแป๊บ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 ไปอัตราความสำเร็จของพี่นั่นคือ
ครับ ครับ
70%
โอ้
ใน 100% แต่ เวลาปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่หลับตื่นมาปุ๊บเสียเลยเนาะมันกลายเป็นว่ามันค่อยๆ
ครับ ซึมซึม
ซึมซึมฉะนั้นเวลาเนี้ยคนจะปรับโครงสร้างหนี้มันก็ยากแก้หนี้มันก็ยากคนที่จะมีเงินมา
ครับ
คือแก้หนี้คือต้องมีเงินอ่ะ
ครับ
มันคือเรียกว่าแก้หนี้ ใช่ไหม
<laughs> ถ้าไม่มีเงินก็ต้องมีสินทรัพย์ป่ะครับ
ถ้า ไม่มีเงินก็ไม่แก้หนี้ไม่ได้สินทรัพย์มันก็ติดจำนองกันหมดแหละ
อืม อืม
ก็จะมีแก้หนี้ได้ก็คือบางที่โอนทรัพย์ได้ก็คือแก้หนี้ได้บางที่โอนทรัพย์ไม่ได้ก็ต้องเอาไปขาย
ครับ ครับ
มันการแก้หนี้หลักการง่ายๆเลยมีเงิน
ครับครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันคนไม่มีเงินมันก็เลยแก้ยากนะ
อืม แก้ยากกว่าใช่ไหมครับในมุมมองพี่น้อย
แก้ยาก ถามว่าเยอะหรือน้อย 4041กับเยอะสิเพราะว่ามันเป็นทั้งระบบเลย
ครับ